ชาวตราดร่วมทำบุญวันมาฆบูชาแน่นวัดไผ่ล้อมโดยสวมหน้ากากอนามัยปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดอย่างเคร่งครัด นักท่องเที่ยวเข้าตราดช่วงวันหยุด3วันเกาะช้างเกาะกูดแน่น ผู้ว่าตราด นำชาวไทยพุทธร่วมเวียนเทียนทางน้ำรอบ พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัย นักท่องเที่ยวเข้า ชาวตราดร่วมทำบุญวันมาฆบูชาแน่นวัดไผ่ล้อมโดยสวมหน้ากากอนามัยปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดอย่างเคร่งครัด ในช่วงเวลา 7:30 น.ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ที่วัดไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดตราดชาวตราดที่นับถือศาสนาพุทธต่างร่วมกันทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาอย่างแน่นวัดโดยก่อนที่เข้ามาทำบุญทางเจ้าที่สาธารณสุขได้ทำการตรวจวัดสแกนวัดไข้ก่อนทุกคน จัดให้มีการลงทะเบียนไทยชนะ และมีการสวมหน้ากากอนามัยกันทุกคนเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 หลังจากวัดไข้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วทางเจ้าที่จึงได้ทำการติดสติ๊กเกอร์จึงผ่านเข้าไปภายในศาลาการประเรียนของวัด วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์คือการประกาศหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ต่อหน้าพระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายซึ่ง พุทธศาสนิกชนได้ถือเอาเป็นวันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธต่างเข้าร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำบุญฟังธรรมรวมทั้งการร่วมเวียนเทียนร่วมกัน นักท่องเที่ยวเข้าตราดช่วงวันหยุด3วันเกาะช้างเกาะกูดแน่นต้องเสริมเที่ยวเรือรวม6เที่ยวขณะนักท่องเที่ยวต้องตากแดดรอขึ้นเรือขึ้นรถยนต์กลางแดดนาน 15-30 นาที อำเภอเมืองจังหวัดตราดในช่วงวันหยุดยาวระหว่างวันที่ 26-28 กุมภาพันธ์ 2564 ที่บริเวณขายตั๋วเรือเดินทางไปอำเภอเกาะกูดตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเช็คอินเพื่อรับตั๋วเรือบุญสิริที่จองไว้ล่วงหน้าเพื่อเดินทางไปยังเกาะกูดในเวลา 10 นาฬิกากว่า 300 คน เป็นเที่ยวแรกและยังมีนักท่องเที่ยวอีก 300-400 คน รอคอยอยู่ระหว่างเดินทางมาเพื่อเดินทางไปในเที่ยวที่ 2 เวลา 13 นาฬิกาแต่ยังมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีกจึงต้องจัด เที่ยวเสริมในเวลา 15 นาฬิกาอีกเที่ยว ขณะที่บริเวณซื้อตั๋วของเรือเกาะกูดเอ็กเพรสและเกาะกูด ปรินเซส ที่จะออกเดินทางในเวลา 12:30 น.และในเวลา 13 นาฬิกามีนักท่องเที่ยวกว่า 400 คนเตรียมเดินทางไปเกาะกูดเช่นกันซึ่งรวมแล้วมีนักท่องเที่ยวกว่า 1,200 คนเดินทางไปอำเภอเกาะกูดนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเรือสปีดโบ๊ทอีกจำนวนหนึ่งที่เดินทางไปแล้วจำนวนกว่า 10 เที่ยว นายประวุฒิรำไพเจ้าของโรงแรมสีฟ้า อำเภอเกาะกูดเปิดเผยว่า นักท่องเที่ยว เข้ามาเกาะกูดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2564 และช่วงที่วันหยุดยาวนักท่องเที่ยวจะเดินทางมามากรวมทั้งมีวันหยุดยาว 3 วันทำให้ห้องพักในอำเภอเกาะกูด 90% เต็มทั้งหมดคาดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะมีมาเต็มทั้งหมดขณะที่เรือโดยสารต้องเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 3 เที่ยวต่อวันต่อบริษัทซึ่งจะมีเรือสปีดโบ๊ทกว่า 10 เที่ยวออกเดินทาง ไปคาดว่านักท่องเที่ยวในช่วง 3 วันมากกว่า 3,500 คนเป็นอย่างน้อย และประเมินว่าจะมีรายได้เข้าเกาะกูดเกินกว่า 12 ล้านบาทในช่วง 3 วันขณะที่ท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่และเซ็นเตอร์พอยต์เฟอร์รี่ตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ที่เดินทางไปอำเภอเกาะช้างพบว่ามีรถยนต์นักท่องเที่ยวเดินทางลงไปอำเภอเกาะช้างแล้วในช่วงครึ่งวันกว่า 2,000 คัน ซึ่งหากรวมทั้งวันจะมีกว่า 4,000 คันและคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวกว่า 15,000 คนเดินทางลงไปที่เกาะช้างในช่วงนี้ ทั้งนี้จังหวัดตราดในช่วงนี้แม้จะมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันแต่ในช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิลดลง ท่ามกลางแสงแดดที่จ้าและน้ำทะเลสวยงาม อย่างไรก็ตามจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจำนวนมากและรอลงเรือในท่าเรือแหลมศอกต้องรอคอยรถบรรทุกสัมภาระและนักท่องเที่ยวเพื่อไป กับรถยนต์ที่จอดไว้ที่บริเวณจำหน่ายตั๋วซึ่งมีรถบรรทุกไม่เพียงพอทำให้นักท่องเที่ยวต้องรอนานกว่า 15-45 นาทีและนักท่องเที่ยวจำนวนมากต้องรอคอยกลางแดดที่ร้อนเนื่องจากไม่มีหลังคาคลุมที่เพียงพอซึ่งเจ้าหน้าที่ ของเรือบุญสิริต้องออกมาขอโทษนักท่องเที่ยวในครั้งนี้ด้วย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ผู้ว่าตราด นำชาวไทยพุทธร่วมเวียนเทียนทางน้ำรอบ พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัย ร่วมกับชาวมอญในพื้นที่จังหวัดตราดเนื่องในวันมาฆบูชา ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยนายกรรชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด นายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด ตลอดจนส่วนราชการต่างๆ ชาวไทยพุทธ และชาวมอญในพื้นที่จังหวัดตราด ร่วมกันจัดพิธีเวียนเทียนทางน้ำรอบ พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัย พระพุทธรูปกลางน้ำที่ตั้งอยู่ภายในอ่างเก็บน้ำเขาระกำตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองตราด เนื่องในโอกาสวันมาฆบูชาประจำปี 2564 โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้ จังหวัดตราดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ทั้งนี้พระพุทธสิริภูวดลมงคลชัย ถูกสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์ประเวศ ศรีละ เตโช ได้ขอใช้พื้นที่ริมอ่างเก็บน้ำเขาระกำจากกรมชลประทาน ใช้เป็นที่พักสงฆ์ต่อมาชาวบ้านเรียกที่พระสงฆ์แห่งนี้ว่าสำนักสงฆ์เขาระกำ และมีชาวไทยและชาวมอญที่เข้ามาทำงานในจังหวัดตราดที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ร่วมทำบุญร่วมสร้างวัด โดยเฉพาะชาวมอญที่มีความศรัทธาร่วมกันก่อสร้างพระพุทธสิริภูวดลมงคลชัยที่มีความสูงประมาณ 5 เมตร จนแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2548 เป็นพระพุทธรูปในรูปแบบของวัฒนธรรมชาวมอญเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่นับถือจนกระทั่งพุทธศักราช 2554 ทางกรมชลประทานมีโครงการเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำเขาระกำเพื่อนำน้ำช่วยบรรเทาความแห้งแล้ง เมื่อดำเนินการเสร็จ เริ่มเก็บน้ำจึงทำให้พื้นที่บริเวณสำนักสงฆ์เขาระกำทั้งหมดถูกน้ำท่วม รวมทั้งพระพุทธรูปสิริภูวดลมงคลชัยจนกลายเป็นวัดร้างในที่สุด ปัจจุบันมีชาวบ้านถวายที่ดินแห่งใหม่ ห่างจากจุดนี้ราว 1.5 กิโลเมตร เพื่อตั้งสำนักสงฆ์แห่งใหม่ที่มีชื่อว่าสำนักสงฆ์ เขาคุณธรรม อย่างไรก็ตามปัจจุบันบริเวณที่มีการตั้งองค์พระ สิริภูวดลมงคลชัยแห่งนี้ พบว่ามีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาสักการะอย่างต่อเนื่อง ด้านนายอ่องมูชาวมอญ ที่เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้กล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ทางจังหวัดตราดจัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
สพป.ตราดเชิญชวนข้าราชการและประชาชนผู้สนใจร่วมสมัครรำถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ในงานวันตราดรำลึกประจำปี 2564 นางอินทิราบุญวาทีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดกำหนดจัดงานวันตราดรำลึกประจำปี 2564 ครบรอบ 115 ปีตราดรำลึกระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 มีนาคม 2564 บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด โดยการจัดงานดังกล่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม ศึกษาตราด ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบฝ่ายรำถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ในวันที่ 23 มีนาคม 2564 ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดจึงขอเชิญชวนข้าราชการประชาชนผู้สนใจ ร่วมสมัครรำถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 โดยผู้สนใจสามารถกรอกใบสมัครพร้อมรูปถ่ายขนาด 1 นิ้ว 1 รูป ได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยสามารถสอบถามหรือสมัครได้ที่คุณอุศนีสวนศรี สพป.ตราด หมายเลขโทรศัพท์ 0892090314 คุณอรุณี โกสาคาร หมายเลขโทรศัพท์ 0861466030 คุณทานทิพย์ นันตสุวรรณ หมายเลขโทรศัพท์ 0817419392 หรือที่คุณพัชรินทร์ เรยานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ 0863350549 ทั้งนี้จะมีการฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคม 2564 ณ หอประชุมโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.วันเสาร์เวลา 9 น.ถึง 11 น.หยุดวันอาทิตย์